อย่างนี้นะครับดูต่อนะครับคือขึ้นลงหกสิบวินาที แล้วจากหลังจากนั้น
หลังหลังจากนั้นเป็นเฟสสองเฟสสองก็คือ
มีอ่านี่คือเฟสหนึ่งนะครับต่อไปเฟสสอง
เฟสหนึ่งครับ เฟสสองก็คือรถเลี้ยวขวาที่จะเข้าถนน คีรีวงศ์นะฮะกับ วัดเข้าวัดคีรีวงศ์กับเข้าถนนดาวดึงส์เป็นเฟสที่สองใช้เวลายี่สิบห้าวิฮะ
กี่วินาทีครับ ตอนนี้หกสิบนี่ยี่สิบห้า
ครับ
ต่อไปเฟสที่สาม
เฟสที่สามก็คือ วิ่งสวนทางกันระหว่างถนนดาวดึงส์กับวัดคีรีวงศ์
ที่ ที่ชาวบ้านเขาชอบชอบพูดว่าวัดใจกันนะครับ
วัดใจ คือตรงนี้จะแจ้งนิดนึงวัดใจคือยังไงนะครับก็คือซอยวัดคีรีวงศ์มันมันเป็นเป็นถนนเล็กๆนะฮะถนนเข้าวัด
จริงๆไม่เรียกว่าเป็นถนน
อ่าไม่ใช่ถนนนะเป็นซอยนะครับ
ต้องเรียกเป็นซอย จริงๆตรงนี้ต้องเรียกว่าสามแยก
อ่าสามแยก
ไม่ใช่สี่แยก
ครับรถ ปริมาณน้อยนะฮะ
รถเป็นแรงน้อยมาก
ถ้าเกิดถ้าเกิดใช้เป็นระบบสี่เฟสให้รอกันรถมันจะติดกันเยอะฮะรถทางเข้าทางออกจะติดกันเยอะ
อ่า
แล้ววิ่งสวนทางกัน
ครับผมคือตอนนี้ขึ้นลงเนี่ยหกสิบวิอ่าเรานึกตามนะครับไม่ว่าเรามาจากพหลโยธินหรือมาจากเทศบาลนะครับถ้าเราได้ไฟเขียวก็แล้วไปถ้าเราติดไฟเขียวเริ่มที่วินาทีแรกเนี่ยเราจะต้องรอรถจากไหนบ้างครับหนึ่งก็จะรอรถ รอรถเลี้ยวจากตรงนี้
ครับรอรถเลี้ยวยี่สิบห้าวิ
ยี่สิบห้าวิ แล้วก็รอรถเลี้ยวจากตรงนี้
ครับยี่ใช่ครับ
อีกยี่สิบห้าวิแปลว่าเรา เราวิ่งได้ได้วิ่งหกสิบวิ
ใช่ครับครับ
รอ ห้าสิบวิ
ใช่ครับ
นะครับส่วนในส่วนต่อไปถ้าเกิดเรามาจากไม่ว่าเทศบาลหรือพหลโยธินเนี่ยแต่เราจะเลี้ยว เราต้องจอดรอ สมมติถ้าได้ไปเกิดแล้วไปถ้าจอดรอก็คือจอดรอหกสิบวิ
หกสิบวิครับ
บวกกับยี่สิบห้าวิ
ยี่สิบห้าวินั่นแหละครับแค่นั้นแหละครับ
ก็เป็น
เป็นแปดสิบห้าวิฮะ
รอ แปดสิบห้าวิ
ครับ
ถ้าเรามาจาก ในเนี้ย ดาวดึงส์หรือว่าวัดคีรีวงศ์เนี่ยเราจะตรงไปหรือเลี้ยวขวาตามเราต้องรอกี่วิครับ ก็รอหกสิบห้าวิเหมือนกัน
ครับห้าสิบห้าวิเหมือนกันครับ
ไม่ไม่รอแปดสิบห้าวิ
แปดสิบห้าครับ
ตรงไปหรือเลี้ยวขวาตามเราต้องรอกี่วิครับ ก็รอหกสิบห้าวิเหมือนกัน
ครับห้าสิบห้าวิเหมือนกันครับ
ไม่ไม่รอแปดสิบห้าวิแปดสิบห้าวิแปดสิบห้าวิ
แปดสิบห้าครับแปดสิบห้าครับแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าวิแปดสิบห้าวิแปดสิบห้าวิ
แปดสิบห้าครับแปดสิบห้าครับแปดสิบห้าครับ
พี่ไพบูลย์ครับพี่ไพบูลย์นี่ทำงานด้านจราจรมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้นะฮะอยู่ประมาณตั้งแต่ปีสามเจ็ด
สามเจ็ด
ครับสามเจ็ดเลยสร้างที่นี่เลยดูที่นี่มานาน
สามเจ็ดนี่ผมยังไม่เป็นตำรวจเลยตอนนั้นพี่ไพบูลย์ครับพี่ไพบูลย์นี่ทำงานด้านจราจรมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้นะฮะอยู่ประมาณตั้งแต่ปีสามเจ็ด
สามเจ็ด
ครับสามเจ็ดเลยสร้างที่นี่เลยดูที่นี่มานาน
สามเจ็ดนี่ผมยังไม่เป็นตำรวจเลยตอนนั้น เรื่องงานจราจรมาตลอดเลย
ครับตลอดเลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแยกไหนไฟจราจรตรงไหนมองพูดปุ๊บที่เห็นภาพ
รู้เลยครับมันครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแยกไหนไฟจราจรตรงไหนมองพูดปุ๊บที่เห็นภาพ
รู้เลยครับมันครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแยกไหนไฟจราจรตรงไหนมองพูดปุ๊บที่เห็นภาพ
รู้เลยครับมัน